Let's go. Oh, the way that you pop, girl, makes me go crazy. Show me what you got, girl. You can be my new thing.
สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับ จาก พี วัน สาขาลพบุรีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าของ Priority นะครับ Priority ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานนะครับผม สิ่งที่ผมจะมารีวิววันนี้ก็คือ นี่ครับ Power Amp ของ Priority รหัสสินค้า พี ที สี่ สี่ เจ็ด SMT นะครับผม ตัวนี้เป็น Power Amp ขนาด สี่ Channel นะครับผม งั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวสินค้ากันดีกว่านะครับ ด้านในจะมีนี่ครับ ใบรับประกันสินค้าครับ อันนี้จะเป็นคู่มือนะครับผม งั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวสินค้ากันดีกว่า ตัวสินค้านี่ครับ ตัวสินค้าโครงสร้างจะเป็นสีดำ ตัวนี้จะมีกำลังขับ เก้าสิบคูณสี่ นะครับผม เป็นรุ่นประหยัดพื้นที่การใช้งานครับผม ด้วยรูปร่างที่เล็กกระทัดรัดนี่นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ที่สำคัญจะมีอุปกรณ์ที่ป้องกันการไฟเกิน ไฟรั่ว การใช้ไฟเกินกำลังด้วยนะครับผม ก็คือจะสามารถป้องกันการลัดวงจรของตัวเครื่องได้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเราได้ที่ พี วัน สาขาลพบุรี โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ หรือ พี วัน คาร์ออดิโอ ได้ทุกสาขานะครับผม ขอบคุณครับ
Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy. Yeah, uh, yeah, yeah. I heard that you're single.